สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆนะคะทุกคนถูกกว่าราคาท้องตลาดนะคะ ที่เราเจอมาในหลายๆคันเลยนะคะ Honda Civic ตาโตค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะคะ ราคาเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ราคานี้นะคะ ถูกนะคะ ถูกสุดๆค่ะในรุ่นนะคะ คือหาไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ ส่วนน้อยนะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ ใช้น้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วย คานหน้าคานหลังนะคะ เดิมๆเลยค่ะ แอร์เย็นภาษีเต็มนะคะ ราคานี้นอกจากจะถูกแล้วนะคะ ต่อรองได้ด้วยนะคะทุกคน ภายในก็สวยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะทุกคน สวยครบๆนะคะ สนใจไปดูรถได้ที่ไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ รถราคาแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานนะคะทุกคน Honda Civic ตาโตออโต้น้ำมันล้วน สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อรองได้นะคะ มีเล่มมีเอกสารนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ